อาชิบชือเปิดตัวแบบ superhero landing นะครับกลายเป็นท่าที่ต้องเปิดตัวเป็นประจำแล้วนะครับในวันนี้เนี่ยพี่จะมาเล่นตามใจตัวเองนะครับเนื่องจากความอยากรู้อยากโดนของพี่เนาะในอดีตเนี่ยมันจะมีทีมทีมหนึ่งที่เรียกว่าการันตีผ่าน Nightmare โดยที่ใช้แค่ตัวไม่กี่ตัวนะครับและเป็นแค่ตัวละคร legend ด้วยเช่น Mech Cameraman นะครับน้องเป็นตัวละครยุคแรกๆเลยนะครับที่สามารถตีและติด slow ได้ด้วยและที่สำคัญคือตีไกลมากนะครับมี damage ที่ไม่ได้เบาเลยและในส่วนของตัวต่อไปนะครับจะเป็นตัวที่คอยล้างสถานะยุคบุกเบิกของเราก็คือ Medic นะครับตัวนี้ก็จะมีระยะในการรักษาค่อนข้างกว้างนะครับ cooldown หนึ่งวินาทีข้อเสียหลักๆสำหรับ Medic ที่คนไม่ค่อยนิยมใช้กันตอนนี้เพราะว่ามันใช้เงินในการอัพค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ cooldown ในการรักษามันค่อนข้างนานนะครับตัวต่อไปก็ Scientist Cameraman นะครับอันนี้ก็เป็นตัวทำเงินยุคแรกเลยตัวนี้ก็สามารถวางได้แค่สี่ตัวนะครับเอาจริงใช้แค่สามตัวนี้ก็ได้นะครับในสมัยก่อนใช้สามตัวนี้สามารถผ่าน Nightmare ได้แล้วแต่เดี๋ยวผมจะเอาอีกตัวหนึ่งที่เป็นที่นิยมเช่นกันก็คือ Laser Camera Car นะครับเอาเป็นว่าก็จะใช้สี่ตัวนี้นะครับจริงๆอ่ะใช้แค่สามตัวก็ได้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้สำหรับตัว Mech Cameraman หรือ Laser Camera Car ก็ได้ครับเอาเป็นว่าอันนี้จะเป็นคลิปตามใจพี่คือจริงๆเรียกว่าเป็นคลิปที่พี่อยากรู้แล้วกันเพราะแต่ก่อนอ่ะพี่สามารถใช้ทีมนี้ผ่านได้ในยี่สิบนาทีแต่ปัจจุบันอ่ะมั่นใจอยู่แล้วว่ามันใช้เวลาเกินแต่ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าเนาะโอ้แฟนคลับ เอฟ ซี สวัสดีครับ <laughs> อ่ะไหนๆคุยกันมาสักพักแล้วน้องขอถ่ายรูปก็อ่านเดี๋ยวพี่จัดมุมกล้องให้ด้วย <laughs> อ่ะมาต่อในส่วนของคลิปของวงล้อนะครับพี่ก็จะพยายามทำเป็นวันเว้นวันเนาะเพราะทำทุกวันพี่ไม่รู้ว่าเราจะเบื่อหรือเปล่าแล้วกันนะแบบไม่รู้ว่าน้องๆทุกคนเนี่ยชอบดูคลิปวงล้อมากน้อยขนาดไหนก็จะพยายามทำเป็นวันเว้นวันละกันทำบ่อยก็กลัวจะเบื่อล่าสุดพี่ก็ดันไปติดเกม Power ด้วยคือมันเป็นเกมโปเกมอนที่เอาเหมือนปืนไปจับโปเกมอนอะเวลามี เอฟ ซี มาพี่ก็จะเมาส์มอยค่อนข้างนานนะครับไม่รู้เป็นโรคอะไรโอเคครับก่อนที่จะไปเริ่มคลิปพี่ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากร้านสปอนเซอร์ใจดีที่พี่เติมเป็นประจำแล้วก็ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่มีเกมมากมายให้คุณได้เลือกเติม ในราคาถูกสุดคุ้ม โคตรปัง และโคตรไว แถมยังมีบริการขายบัตรเติมเกม Roblox gift card จะซื้อไปเติมเอง จะซื้อเป็นของขวัญก็ยังได้ หรือจะเป็นบัตรกำนัลบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกเพียบ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE สามารถเข้าไปลองซื้อบัตรหรือเติมเกมในราคาถูก คุ้มๆกันได้แล้วที่ Richman Shop เท่านั้น
ในส่วนของด่านนะครับพี่จะใช้เป็นด่านที่พี่ใช้ฟาร์มเป็นประจำในสมัยก่อนนะครับก็คือ Toilet เอช คิว นะครับยุคนั้นคือพี่ใช้ด่านเนี้ยฟาร์มทั้งวันทั้งคืนนะใครตามพี่ยุคแรกจะรู้ว่าพี่อะฟาร์มเงินเป็นแสนใน map นี้แล้วก็ไม่ได้ mythic สักตัวแม่งโคตรท้อเลยตอนนั้น <laughs> โอเคเราก็มาลงแบบ Nightmare นะครับใครทันยุคแรกบ้างที่สามารถใช้ทีมเนี่ยแล้วก็ผ่านได้ในเวลาไม่ถึงยี่สิบนาทีน้องคนไหนทันนี่คือแบบมีประสบการณ์โชกโชนที่เล่นมายาวนานมากนะครับ wave ที่หนึ่งที่สองก็เหมือนเดิมครับวางตัวทำเงินไปก่อน Scientist Cameraman wave สามนะครับเรามาวางตัว Laser Camera Car ดีกว่าจริงๆอะถ้าเป็นแต่ก่อนพี่จะเป็นปล่อยพวก Toilet เนี่ยข้ามไปก่อนแล้วก็เก็บเงินสี่ร้อยมาวาง Mech Cameraman ก่อนสำหรับตัว Laser Cameraman Car เนี่ยต้นเกมเป็นตัวที่ตีช้านะครับต้องเลเวลสามก่อนถึงจะโหดนะฮะอ่ะ wave ที่ห้าก็วางตัว Mech Cameraman ไปนะครับ Mech Cameraman เนี่ยเป็นตัวละครยุคแรกๆเลยนะที่ตี slow ได้ไกลมากแล้วก็ slow ได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันถ้าจะไม่ผิดเป็นตัวที่เงินในการลงแม่งแพงกว่าเงินในการอัพตัวละครเลเวลสองอะ Mech นี่จะดีตอนเลเวลสามนะครับเลเวลสามจะตีค่อนข้างโหดมากเลเวลสองก็ยังตีช้าอยู่นะครับแต่ที่ตัดสินใจอัพ Mech ก่อนเพราะมันใช้เงินในการอัพน้อยกว่าตัว Laser Cameraman Car นะครับเลเวลสาม Mech มันก็ยิงปืนที่แบบ slow ได้มั้งถ้าจะไม่ผิดไอ้ปืนเลเซอร์เมื่อกี้เนี่ยเอาละ wave วัดใจสำหรับ Nightmare มาแล้วครับ wave เจ็ด แปด เก้า จะเป็น wave ที่โคตรวัดใจเลยเว้ย จากที่พี่เล่น challenge ตามน้องๆขอมา wave เจ็ด แปด เก้าเนี่ยจะเป็น wave ที่รู้เลยว่าถ้าไม่ผ่านแม่งก็จะไม่ผ่านไปเลยเว้ย แต่ถ้าผ่านก็จะไปได้ไกลหน่อย ช่วง เจ็ด แปด เก้า เนี่ยมันจะปล่อยพวก Skibidi ที่มันเลือดหลักหมื่นขึ้นมา สองสาม ตัวนะฮะ ถ้าไม่ผ่านนี่คือรู้แล้ว damage ไม่ถึงก็เล่นไม่รอดเช่นกันนะครับ เนี่ยตัวนี้ Mutant เลือดหมื่นสี่แล้วก็ตัวบอส Toilet เลือดหมื่นหกปกติถ้าตาไหนพี่สุ่มได้ทีมกากๆที่น้องขอมาแล้วก็แบบไม่ผ่าน wave เนี่ยก็คือแพ้ไปเลยจ้า โอเค ยังถือว่าผ่านอยู่ แปลว่าทีมเนี่ยสามารถไปไกลได้สักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ wave อันนี้คือการันตีแล้ว แต่หมายถึงว่าไปแบบช้าๆนะจ๊ะ ไม่ได้ไปแบบกด skip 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 เหมือนแต่ก่อนได้ <laughs> Mech Cameraman เราขึ้นเลเวลสี่แล้วเดี๋ยวเรามาอัพ Laser Cameraman Car ขึ้นเลเวลสามต่อนะครับอ่ะเลเวลสามนะครับจะเห็นว่าน้องอ่ะสามารถเอาเลเซอร์ยิงได้แล้ว หลังจากที่เอาหน้ากระแทกไปหลายๆ wave นะครับจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าตีเร็วขึ้นมากนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะเก็บเงิน พัน อัพ Mech Cameraman ตัวแรกเราขึ้นเลเวลห้านะครับ Mech Cameraman เลเวลห้าเนี่ยจะเห็นว่า cooldown มันเหลือแค่ ศูนย์จุดสอง นะครับถือว่าเร็วมากนะครับแล้วก็ radius ระยะในการโจมตีเนี่ยห้าสิบนี่คือโคตรกว้างเลย damage พันสองร้อย ดี พี เอส ต่อวิก็คือ หกพัน นะครับไม่ได้แย่เลย ช่วงลังเลแล้วว่าจะเอาไงต่อว่าอัพตัวทำเงินก่อนไหมหรือว่าอัพเลเซอร์ให้มันเลเวลต่อไปดี อืมแต่จริงๆอะผมว่าผมอยากวาง Mech Cameraman อีกหนึ่งตัวไว้เพราะว่าระยะที่เราวางเนี่ยมันไกลไปหน่อยแล้วก็ทำให้เสียโอกาสที่จะตีแถวหน้าๆเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราแบ่งเงินไปอัพตัวทำเงินก่อนแล้วก็เดี๋ยวมา วางตัว Mech Cameraman เพิ่มหนึ่งตัวแล้วกันนะครับส่วนตัว Laser Cameraman Car เราหยุดไปก่อนแล้วกัน <laughs> เอาจริงๆน้องดีนะแต่คิดว่ายังไม่จำเป็นตอนนี้มันมัน damage แรงแต่มันไม่ได้มี slow หรืออะไรเหมือนพวก Mech อะโอเค wave ที่ สิบสาม แล้วก็วาง Mech Cameraman เพิ่มเป็นหนึ่งตัวนะครับวางไว้ตรงนี้จะได้แบบช่วย slow แถวหน้าๆก่อนนะครับเพราะไอ้ตัวที่เราวางตัวแรกแม่งไกลเกินก็เดี๋ยวทำการอัพให้มันเลเวลตันไปแล้วกันเนาะมันใช้เงินไม่ได้เยอะเป็นตัวที่ใช้เงินในการอัพตัวละครน้อยมากสำหรับ Mech Cameraman นะครับโอเคเงินครบแล้วก็เดี๋ยวไปอัพให้ตันไปที่เรียบร้อยนะครับเลเวลห้าแล้ว Laser Cameraman Car เนี่ยมันมี damage เยอะก็จริงไหมแต่มันไม่มี ซี ซี แล้วก็เงินในการอัพมันสูง อย่างเช่นเลเวลต่อไป พันห้าร้อย ใช่ไหมขึ้น สี่ แล้วเลเวลสี่ขึ้น ห้า ใช้อีก สองพันห้าร้อย ก็ สี่พัน แล้วค่อนข้างเยอะเลยเว้ย ดี พี เอส ก็ต่างกันแค่พันเดียวนะครับ แล้วก็ระยะโจมตีเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนตัวพี่ค่อนข้างอวยในเรื่องของ Mech Cameraman มากกว่า โอเค ก็คือเลเวลสี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือเก็บอีก สองพันห้าร้อย ขึ้นเลเวลห้านะครับ เห็นป่ะเลเวลสี่ damage แปดร้อย cooldown ศูนย์จุดสอง ระยะ สามสิบ ดี พี เอส ก็อยู่ที่ประมาณวิละ สี่พัน นะครับอ่ะเดี๋ยวเราแวะมาวาง Medic หน่อย Medic เนี่ยเป็นตัวละครที่ ช่วงแรกบอกไงเดีย ระยะในการรักษาเห็นป่ะแม่งโคตรแคบเลยเว้ย <laughs> มันแคบมากอ่ะเราใช้เงินในการอัพค่อนข้างสูงเว้ยที่สำคัญคือ cooldown ในการรักษามันมันนานมากนะครับเนี่ยเลเวลสอง สามวินี่มันช้ามากก็เดี๋ยวเราอัพขึ้นเลเวลสามนะครับเลเวลสาม สองวิโอเค ระยะในการรักษา สิบห้า cooldown ในการรักษา สองวิคือแม่งแม่งช้ามากแล้วก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นอ่ะที่สำคัญคือเงินในการอัพมันใช้เยอะมากเลเวลต่อไปใช้ สี่พัน นี่คือโคตรเยอะเลย Medic สามารถวางได้ สอง ตัวนะครับ แต่ก็เข้าใจแหละมันเป็นตัวฟรีเนาะเพราะจริงๆมันจะมีตัว Camera Repair Drone ใช่ไหมแล้วก็ Speaker Repair Drone ไอ้สองตัวนั้นก็เป็นตัวเติมอะเนาะ ก็น่าจะดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราเก็บเงิน สองพันห้าร้อย ในการอัพตัว Laser Cameraman Car เราให้เลเวลสุดท้ายสักทีนะฮะ สองพันห้าร้อย ก็เยอะอยู่นะ โอเคครับ ใน wave ที่ สิบเก้า เราก็สามารถอัพ Laser Cameraman Car ตัวแรกของเราเลเวลตันได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าระยะโจมตีสำหรับ Laser Cameraman Car เราน้อยกว่า Mech ถึง สิบ เลยนะ อันนี้ สี่สิบ Mech มัน ห้าสิบ ใช่ไหม แต่มี damage ที่แรงกว่าแค่ หนึ่งพัน เท่านั้นนะครับ เพราะงั้นส่วนตัวเลยอวยไปทาง Mech มากกว่าอยู่ดี หลังจากนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ ผมว่ามันผ่านได้เรื่อยๆแหละช่วงแรกอะเนาะ ก็เดี๋ยวจะทำการแบบวางตัว damage กับสลับอัพตัวเงินไปมาแล้วกันเนาะ มันค่อนข้างใช้เวลานานแหละ ดูทรงแล้วน่าใช้เวลานานอยู่ เป็นแต่ก่อนนี่ ยี่สิบ นาทีผ่านแล้วอันเนี้ย อ่าอันนี้พี่ก็ตัดมาที่ wave สามสิบสามเลยแล้วกันนะ ก็ wave นี้พี่วางตัวละครครบ สิบห้า ตัวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่าสู้ชีวิตชิบหาย <laughs> โคตรสู้ชีวิตอะทีมแม่งยากอะเล่นยากชิบหายเลยอะที่ดูนะ wave สามสิบสามเนี่ยใช้เวลาไปทั้งหมด ยี่สิบห้า นาทีอะอ่ะ wave สามสิบสี่อะ wave สามสิบสี่ ยี่สิบห้า นาที ตึงเปรี้ย <laughs> เดี๋ยวจะถึงเวลาที่เราต้องขายตัวทำเงินแล้วนะ ขายตัวทำเงินไปวางตัว damage แทนนะครับ เอ๊ตัว medic เรา position ในการวางไม่ดีว่ะ เดี๋ยวต้องขยับนิดนึงแล้ว ก็เดี๋ยวขายตัวนี้แล้วก็ขยับไปวางข้างบนนิดนึงเนาะ มันจะได้รักษาโดนแถวบนด้วย เมื่อกี้มันรักษาได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ คิดสภาพแค่ wave สามสี่ก็ยุยี่พี่ว่าไม่ผ่านว่ะ ดูจากสภาพแล้วมันเขาเรียกว่าไง ถ้าสมมติตัว toilet อ่ะมันเริ่มไปได้ไกลแล้วตัวละครเราเต็มอ่ะมันก็เริ่มจะไม่ไหวแล้ว เออ Giant Boy Toilet เลือดห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันเยอะเหลือเกิน โอเค ก็เดี๋ยวขายตัวทำเงินสักตัวหนึ่งแล้วไปวางตัว damage เพิ่มดีกว่า ขายตัวนี้ละกัน ตัวนี้มันไปยืนชนกับตัว medic อ่ะ มันทำให้แบบรักษาตัวทำเงินฟรีไว้ ทีนี้ก็ไปวางตัว Laser Cameraman Car ของเราเพิ่มอีกหนึ่งตัวตรงนี้นะครับ เอาจริงมันรู้สึกว่า <laughs> ยูยี่ว่ะ ตอนนี้มันลำบากอะเรียกว่าจะผ่านแต่ละ wave ก็เหมือนลุ้นแตกทุกวินาทีอะ <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้พี่เป็นการทำเพราะอยากรู้ส่วนตัวแล้วกันเนาะ ส่วนคลิปที่น้องๆขอพี่ก็ทยอยทำไปเรื่อยนะครับ ขอร้องแบบใจเย็นๆหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันหาข้อมูลเยอะอย่างเช่นแบบวงล้อ เอ โอ อี เนี่ยพี่ก็ต้องไปดูว่ามันมีกี่ตัวที่ เอ โอ อี ได้นะครับ ใจเย็นๆกันเนาะ ใจเย็นๆ ช่วงนี้ยิ่งติดเกมโปเกมอนพาวเวอร์ <laughs> เอาปืนยิงโปเกมอนเอเวนใจร้ายชิบหาย ถึงเวลาขายตัวทำเงินอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็วางตัว damage เพิ่ม วางตรงไหนดีวะ อ่ะ เอาเป็นวางตรงนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Mech Cameraman จริงๆก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแต่วางไว้แหละ ผมว่าที่ผ่านมาตอนนี้ปัญหาหลักๆนั้นจะเป็นเรื่อง damage ไม่พอแล้วกัน เพราะสองตัวนี้ damage ไม่ถึงหมื่นทั้งคู่นะครับ ในขณะที่ Toilet ทุกวันนี้มันหลักล้านไปแล้วอ่ะ อืม จริงๆก็มาไกลกว่าที่คิดนะ จริงๆพี่คิดว่าสักสามสิบเนี่ยก็ก็เก่งนะสำหรับทีมเนี้ยมาได้เกือบสี่สิบเนี่ย ดีไม่ดีจะผ่านหรือเปล่านะ เอาวะตอนนี้ wave สี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ก็ถือว่ามาไกลมากๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยพี่เหลือตัวทำเงินไว้ตัวหนึ่งนะครับ ที่เหลือไว้ไม่ใช่เอาอะไรหรอก คือจริงๆจะวางตัว damage เพิ่มก็ได้ แต่ว่ามันมีความเสี่ยงเว้ย พี่รู้สึกว่าเอาตัวทำเงินเนี่ยไปรับ ซี ซี ตอนแรกดีกว่า อย่างเช่นพวกตัวเครื่องบินระเบิดนะครับ มันค่อนข้างสำคัญเลย ถ้าเราไม่มีตัวกันระเบิดแล้วมันมารัวๆเงี้ย แม่งหายทั้งแผงติด stun ทั้งทีมเลย อ่ะสำหรับ wave สี่สิบเอ็ด ก็เหลือสองตัว เหลือตัวสุดท้ายนะครับ โอ้โห มาเลยก็เนี่ย คิดว่าเอาจริงพี่ว่าไม่ถึง wave ห้าสิบ แพ้แล้ว ถ้าสมมติมันมาอย่างเงี้ย นอกจากจะเปลี่ยน position ในการวางตัวนะครับ นี่ไง พูดไม่ทันขาดคำระเบิดมาเต็มเลย ตุ้ม <laughs> เห็นป่ะมันเป็นสาเหตุที่พี่วางตัวทำเงินไว้เว้ยที่สำคัญคือต้องให้ medic อะสักตัวหนึ่งอะมันสามารถรักษาถึงตัวนี้ด้วยนะ ถ้ารักษาไม่ถึงก็ไอตัวที่สามที่สี่มันก็จะเข้ามาข้างหลังนะครับระเบิดอะ wave สี่สิบสองก็น่าจะยังผ่านอยู่นะ คิดว่าน่าจะผ่านอยู่แหละ น่าจะไม่รู้ว่ะมันมันก็มีลุ้นผ่านอยู่นะ แต่คิดไปคิดมามัน อืมพอเจอพวกตัวหลักล้านนะเลือดหลักล้านมันตีนานเกินไปเว้ยสำหรับทีมเนี้ย damage แม่งก็น้อยเกิน <laughs> แต่มันก็มี slow มันก็ช่วยได้เยอะอยู่อะ wave สี่สี่ wave สี่สี่เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า ถ้าเล่นบ่อยๆจะจำได้เว้ย wave สี่สี่นี่พวกเลือดเยอะมันจะมาแบบมาแบบเต็มเลยเว้ยหลักล้านอะโอ้โหเปิดฉายตัวเครื่องบินตัวเครื่องบินเนี่ยทำให้เราเสียโอกาสด้วยแม่งมาเร็วแล้วเราไม่ได้ตีตัวอื่น อ่า พอได้อยู่พอได้อยู่ อืม wave สี่สี่นี่เลือดหลักล้านมันมันแน่นว่ะมันแน่นไปหน่อยแล้วมันมียูโฟด้วยไอยูโฟนี่ก็ทำให้เราไม่ได้ตีตัวอื่นเว้ยเวลามันหายตัวนี้โคตรเสียเปรียบเลย อ่าพี่ว่า wave นี้มีเตก <laughs> wave นี้มีเตกเท่าที่เล่นมาไม่เคยเห็น wave ไหนเหลือตัวเลือดเยอะแล้วมาลึกขนาดนี้เลย ต้องทยอยโยกตัวละครแล้วว่ะแต่ถ้าโยกตัวละครอะ wave ต่อไปไงก็แตกเพราะว่าเราจะไม่มีเงินโยกกลับนะครับอืมทำไงดีไอตัวบอสตัวนี้มันก็เลือดเยอะด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลองโยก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 โอ้โอ้โอ้จอดพี่ว่าไม่รอด ออกเป็นว่า อืม โอ้ตัวเต็ม ไม่รอดว่ะตรงนี้ยังไงก็ไม่รอดแล้ว แม่งมาเยอะไปไม่ต้องบอกว่าเลือดแม่งเยอะไป โอ้ย่ำแย่เลย <laughs> เอาเป็นว่านะครับสำหรับตัวนี้ที่เราเคยใช้เวลา ยี่สิบ นาที ประมาณ ยี่สิบ นาทีผ่าน Nightmare ในอดีตนะครับสำหรับทีมนี้เลย แต่ตอนนี้เราใช้ สี่สิบสามนาที สามสิบเจ็ด วินาทีไม่ผ่านนะครับแล้วก็จบได้แค่ wave สี่สิบสี่ ไม่รู้ว่าผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าเนาะถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่พี่อยากรู้อยากลองแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมจนถึงตอนนี้เลยนะครับใครที่ดูถึงในเวลานี้นะครับสามารถแท็กเวลาและพิมพ์ได้อยากให้พี่เล่นทีมอะไรก็ลองพิมพ์ดูนะครับเดี๋ยวพี่จะลองไปเล่นตามดูเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย